สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายเฮาทุกผู้ทุกคนนะครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องเฮานะครับผมไปปลูกข่านะครับผมพอดีเมื่อวานนี้กลับบ้านไปนะครับผมก็เลย ขอพันธุ์ข่าเหลืองมานะครับผมจาก บ้านนะครับผมจาก คุณแม่นะครับ เพิ่นให้มากกอนึงนะครับผมพอดีเพิ่นก็ไปขอมาคือกันนะครับผม อันนี้ผมก็จะเอามาปลูกไว้เพื่อขยายพันธุ์นะครับผมเพราะว่า ข่าเหลือง อ่ามันค่อนข้างที่จะ หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่แล้วก็เป็นราคาแล้วก็ อ่าพันธุ์มันก็หายากในจักหน่อยนะครับผม ไปซื้อเขาเจ้าก็ค่อนข้างแพงนะครับผม ก็เดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับผม อันนี้เขาก็ ขุดหลุมนะครับผม ขุดหลุม เสร็จแล้วเขาก็ เอา ปุ๋ย รองพื้นลงไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เอาแกบดำลงไปนะครับผมมันจะได้ หากมันจะได้ขยายง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับผม อันนี้หลังจากที่เฮาขุดหลุมฝัง เงาข่าลงไปแล้วนะครับผมเฮาก็ คือบ่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับผมเพราะว่า พื้นตรงบริเวณ แถวแถวใกล้ๆกอกล้วยนี่มันจะชุ่มชื้นอยู่แล้วนะครับผม ก็เป็นวิธีปลูกแบบ ง่ายๆนะครับผม ปกติคันปลูกช่วงหน้าฝนนี่ก็จะ ขุดหลุมแล้วก็ฝังดินไว้ซื่อๆนะครับผม เป็นไงครับปลูกข่าครับง่ายป่ะครับ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ